ก็เดี๋ยวครูป๊อกนะครับ จะให้พี่จักรจันทร์นะครับ ฝึกซ้อมการเข้าเกียร์ตั้งแต่เกียร์ 1 ถึงเกียร์ถอยหลังนะครับ มือซ้ายครับมาจับที่หัวเกียร์ มือต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ แขนตั้งตรงหัวไหล่ไม่ยก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเช็คเกียร์ว่างกัน มือซ้ายที่พี่จับอยู่ที่หัวเกียร์ยกซ้ายยกขวาครับ ถูกต้อง เกียร์ว่างเราจะโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะ เพราะเกียร์ว่างสามารถไปได้ทุกเกียร์นะครับ ตั้งแต่เกียร์ 1 ถึงเกียร์ถอยหลังนะ และเกียร์ว่างเนี่ยก็คือเกียร์ที่พักของเกียร์ต่างๆ ความหมายก็คือพี่จะเข้าไปเกียร์อะไรก็แล้วแต่ต้องมาพักที่เกียร์ว่างก่อนเสมอนะพี่นะ เท้าซ้ายเหยียบแป้นซ้ายให้สุด
แป้นสุด
ถูกต้อง ต้องเหยียบให้สุดติดฝาผนัง เพราะถ้าพี่เหยียบไม่สุดจะเข้าเกียร์ยาก
ใช่
และจะทำให้ระบบเกียร์เสียเร็วด้วย โอเค จากเกียร์ว่างนะพี่นะ ดันซ้ายสุด และดันขึ้น นี่คือเกียร์
1
โอเคครับ ต่อเลยครับ จากเกียร์ 1ลงมาเบาๆเป็นเกียร์
ว่าง สอง
ซ้ายลงคือ 2 ถูกครับต่อเลยครับ
ว่าง
ขึ้นตรง
สาม
ถูกครับ ต่อครับ
ว่าง สี่
ลงตรง 4 ถูกต้อง
ว่าง ห้า
ขวาขึ้นคือ 5 ถูกครับ ต่อครับ
ว่าง
ขวาลงคือ
ถอยหลังค่ะ
เกียร์ถอยหลังถูกต้องเข้าเกียร์ว่างครับ เช็คเกียร์ว่างเกียร์ว่างโยกซ้ายโยกขวาเยอะพอเป็นเกียร์ว่างแล้วเท้าซ้ายปล่อยออกมาจากแป้นคลัตช์ได้
ค่ะ
โอเค เพราะถ้าไม่ใช่เกียร์ว่างแล้วเครื่องยนต์ติดอยู่ พี่จักรจันทร์ปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์รถจะกระตุกแล้วก็ดับด้วยนะพี่นะโอเค เดี๋ยวผมจะให้พี่สตาร์ทรถมือขวานะครับ จับที่กุญแจรถ เป็นกุญแจด้ามที่เป็นอันเหล็กนะเหล็กล้วนๆนะถูกต้องครับ เสียบกุญแจเข้าไปตำแหน่งที่พี่เสียบกุญแจเข้าไปเนี่ยจะเรียกว่าตำแหน่งล็อกตำแหน่งล็อกความหมายคือล็อกพวงมาลัยแต่ตอนนี้พวงมาลัยไม่ได้ถูกล็อกโอเคผลักขึ้นไปกิ๊กหนึ่งเบาๆผลักขึ้นไปกิ๊กหนึ่งกิ๊กนี้จะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า ACC สังเกตว่าพอเราผลักไปที่ตำแหน่ง ACC นาฬิกาติดแล้วก็กล้องติดนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่จ่ายอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือกล้องหน้ารถแล้วก็นาฬิกาโอเค พี่มือจับกุญแจใหม่
คือเขาเริ่มทำงาน
ใช่ใช่แบตเตอรี่เริ่มจ่ายอุปกรณ์มาแล้วพี่ผลักขึ้นไปอีกกิ๊กนึงนะโอเคนี่คือตำแหน่งของ on พี่จะสังเกตที่หน้าปัดนิดนึงไฟที่หน้าปัดติดนั่นหมายความแบตเตอรี่นะ
ค่ะ
จ่ายอุปกรณ์ให้หมดแล้วเมื่อกี้พี่สังเกตเสียงกึกนั่นหมายความว่านี่คือระบบ central lock เขาทำงานเองแหละนะครับอันนี้ยังไม่สตาร์ทเปิดได้แต่พัดลมอย่างเดียวและกระจกก็สามารถขึ้นลงได้ ในตำแหน่งที่พี่ผลักสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on เนี่ย ระบบไฟฟ้าจ่ายมาที่ระบบการสตาร์ทรถแล้ว เราจะสามารถสตาร์ทรถได้ โอเค
โอเคค่ะ
รถบางรุ่นก่อนการสตาร์ทพี่ต้องใช้เท้าซ้ายเนี่ยเหยียบแป้นคลัตช์ก่อน เพราะถ้าไม่เหยียบแป้นคลัตช์สตาร์ทไม่ติด
ใช่
แต่สำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้ โอเค เท้าขวาอยากให้วางไว้ที่แป้นเบรกก่อน เพื่อป้องกันไว้ ถูกต้อง นะครับ แล้วก็เช็คเกียร์ว่าง
เช็คเกียร์ว่าง
ว่างแล้วนะ โอเคมือขวาจับที่กุญแจบิดขึ้นไปเลยครับ
ค่ะแล้วก็สตาร์ท
พอบิดขึ้นไปปุ๊บนับ1 2วิค้างไว้แล้วก็ปล่อยมือ1 2ปล่อยมือเลยปล่อยเลยครับถูกต้อง โอเคเปิดแอร์ได้ครับ ผลักเบอร์ low ก็คือเบอร์1ผลักตำแหน่งนี่คือเบอร์2โอเคเอากระจกขึ้นให้ผมทีครับเก็บขึ้นเลยนะทั้งสองข้าง เอาล่ะโอเค
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะให้พี่จักรจันทร์ขับรถออกตัวด้วยเกียร์หนึ่ง พี่นะโอเคเท้าซ้ายครับเหยียบแป้นซ้ายให้สุดต้องเหยียบสุดติดฝาผนังเลยนะเท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกถูกต้องแล้วเพื่อความปลอดภัยก็ก่อนที่เราจะขับไปนะครับพี่สังเกตดูตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
สีแดงอยู่นั่นหมายความว่าเบรกมือยังไม่ได้ลงนะ
ใช่ ค่ะ
โอเคพี่เข้าเกียร์หนึ่งก่อนดันซ้ายดันขึ้น ขึ้นเลยโอเคแล้วก็ลดเบรกมือลงดึงขึ้นมานิดนึงแล้วกดปุ่มดึงขึ้นครับท่านดึงขึ้นนิดเดียวแล้วไม่ ยังน้อยอยู่พี่ต้องดึงให้เยอะขึ้นดึงเยอะๆแล้วก็กดปุ่มถ้าใช้มือเดียว ไม่สามารถกดปุ่มได้พี่ต้องใช้สองมือซ้อนกัน ดึงขึ้นมาเลยแล้วกดดึงมาแล้วกดเลยกดเลยถูกต้องเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมดึงเบรกมือเอง
เหมือนว่าเลยหนัก
ผมแรงเยอะผมแรงเยอะผมแรงเยอะกว่าพี่ <laughs> ส่วนพี่ตัวเล็กกว่าแรงน้อยกว่าก็เลยไม่สามารถใช้มือเดียวลงได้ต้องใช้สองมือซ้อนกันแล้วลงโอเคตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้วนะ
ใช่ ค่ะ เกียร์หนึ่งแล้วค่ะ
โอเคตอนนี้ก่อนจะขับออกตัวไปพี่มองกระจกขวานิดนึงมีใครแซงเราไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีพี่มองไปข้างหน้าเลยนะแล้วก็การปล่อยคลัตช์เราต้องปล่อยคลัตช์ออกมา2จังหวะเพื่อไม่ให้รถกระตุกดับนะตอนนี้พี่เข้าเกียร์หนึ่งแล้วเท้าซ้ายค่อยๆปล่อยมาก่อนเป็นจังหวะแรก
ค่ะ
โอเคปล่อยคลัตช์นิดนึงโอเคพอรถเคลื่อนแล้วเท้าซ้ายค้างไว้ดีมากเลยนี่รถเคลื่อนแล้วนะเท้าซ้ายค้างไว้ก่อนดีมากพอรถเคลื่อนต่อไปสักพักหนึ่งเท้าซ้ายพี่ปล่อยมาให้หมดเลยหมดเลยนะครับดีมากเลยนี่คือรถไม่กระตุกดับแล้วถ้าเราปล่อยคลัตช์2จังหวะพี่ขยับออกขวาพี่เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนจ้ะ
อ่ะเปิดเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
แล้วมองขวามีใครไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีออกขวาครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่เลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้านะ
ค่ะ
มีน้องหมานอนอยู่นะถ้าเราอยากจะหลบน้องหมามองขวาอีกทีนึงมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครหลบน้องหมาไปดีครับพอหลบแล้วปุ๊บจะเข้ามาในเลนเดิมของเราพี่ก็ต้องมองกระจกซ้ายมีใครอยู่ทางด้านซ้ายไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ถูกครับจะเปลี่ยนตำแหน่งของรถทุกครั้งพี่ต้องมองกระจกด้วยและควรจะเปิดสัญญาณไฟด้วยนะโอเคเดี๋ยวข้างหน้าผมจะให้พี่จักรจันทร์เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเลี้ยวขวาที่แยกข้างหน้าโอเค การเปิดไฟเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร พี่จักรจันทร์เปิดไฟเลี้ยวขวาได้เลยครับ ตีไฟเลี้ยวลงดีครับ มองกระจกขวามีใครแซงเราขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเราจะมองไปข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวพอก่อนจะเลี้ยวขวาก็อยากให้กลับไปมองขวาอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อสักครู่นี้พี่มองขวาไปครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครแซงขึ้นมา
ค่ะ
แต่ ก่อนที่เราจะเลี้ยวอยากให้มองขวาซ้ำอีกทีหนึ่งมีใครไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับโอเคพี่จักรจันทร์มองแยกทางขวามีใครไหม
ทางขวาค่ะนะ
แยกข้างหน้ารถตู้อยู่ไกลนะไม่เป็นไรพี่มองซ้ายหน้ารถออกไปครึ่งถนนครึ่งถนน
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
พี่จักรจันทร์หมุนขวาเลยหมุนครับหมู โอเค เวลาเราเลี้ยวขวานี่พี่นะต้องให้รถเราออกมาอยู่เลนที่2โอเคคืนให้ครบดีมากนี่คือเลนที่2ถูกต้องเลย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเลี้ยวขวามาแล้ว เจอถนน4เลนแบบนี้คือ4ช่องทางจราจรแบบนี้พี่จักรจันทร์ต้องอยู่เลนขวาเท่านั้น
ค่ะ
เลนซ้ายสุดก็คือเลนจากฝั่งตรงข้ามเขาเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับโอเคถ้าพี่เห็นว่าปลอดภัยแล้วเท้าขวาพี่ตวัดไปที่คันเร่งเติมคันเร่งได้เลยครับ
ค่ะ
โอเคค่อยๆกดคันเร่งได้เลยดีมากครับมือขวาผมอยากให้วางตำแหน่งตรงนี้ มือซ้ายอยากให้วางตำแหน่งนี้ มือซ้ายอยู่ที่ตำแหน่ง9นาฬิกา มือขวาอยู่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกาแบบนี้ดีมากเลยนะพี่หนาวเดี๋ยวเราจะตรงไปแยกข้างหน้านะครับโอเคตอนนี้เติมคันเร่งอีกนิดหนึ่งได้ครับพี่
ค่ะ
โอเคนี่เดี๋ยวเราจะฝึกเลี้ยวขวากันก่อนนะพี่นะ
ค่ะ
พี่จักรจันทร์
ค่ะ
ไม่ได้ขับรถมา กี่ปีแล้วร่วมเป็น10 ปีใช่ไหม ใช่แล้วก็
จะเกือบ20 ปีได้
นั่นแหละแล้วก็วันนี้มาเรียนขับรถกับผมเนาะเห็นผมจากไหนนะ
ค่ะ TikTok ค่ะ
และเห็นจาก TikTok ผมสอนแล้วเป็นไงบ้าง
แน่นค่ะเห็นสอนนักเรียนแน่นมาก
ดีไหม ก็เลยสนใจ
ก็เลยใช่ก็เลยสนใจ
โ
เพราะว่าเราต้องการในด้านนี้นะคะในด้านแบบว่า
อเคพี่เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ
ทฤษฎี
มองกระจกขวามีใครนะ
การปฏิบัติไม่มีค่ะ
มองแยกขวาไม่มีใคร มองแยกข้างหน้าไม่มีใครให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนก่อนโอเคหมุนเลย
เราต้อง ไปค่ะหัวหน้า
โอเคค้างไว้แค่นี้ก่อนครับพี่ให้หน้ารถเกือบตรงนะต้องเกือบตรง
ค่ะ
ต้องเกือบโอเคพอเกือบแล้วพี่คืนกลับถูกต้องทำไมต้องให้หน้ารถเกือบตรงแล้วถึงคืนเพราะมือใหม่ในการหมุนพวงมาลัยกลับเนี่ยยังช้าอยู่เพราะถ้าหน้ารถตรงแล้วไปคืนพวงมาลัยกลับเนี่ยรถจะเอียงขวาเลยเพราะเราเลี้ยวขวาอยู่เพราะฉะนั้นมือใหม่
อืม
หน้ารถเกือบตรงและก็ค่อยๆคืนพวงมาลัยกลับ พอคืนเสร็จปุ๊บให้รถตรงพอดีปลอดภัยปุ๊บพี่ก็เติมคันเร่งได้เลยพี่เติมคันเร่งได้เลยครับ ดีครับโอเค ค่อยๆเร่งคันเร่งได้เลยครับ เดี๋ยวสุดทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวากันอีกนะ
ค่ะ
เกียร์หนึ่งนะครับพี่จักรจันทร์เกียร์หนึ่งที่พี่จักรจันทร์กำลังขับอยู่ตอนนี้
แค่หนึ่งค่ะ ค่ะ
ความเร็วโดยประมาณนะ
ค่ะ
0 ถึง 20 กิโลเมตรเกียร์หนึ่งเนี่ยเป็นเกียร์ที่ใช้ในการออกตัว พอพี่จักรจันทร์เร่งได้ถึงประมาณ
ค่ะ
20 กิโลเมตรนะเสียงของเครื่องยนต์จะดังวูดนั่นแหละคือได้รอบแหละ
ค่ะ
รอบของเครื่องยนต์ก็คือเข็มทางด้านซ้ายรอบของเครื่องยนต์จะขึ้นมาโดยประมาณนะ 2,500 รอบนะครับ
ค่ะ
เข็มรอบขึ้นมาประมาณ 2,500 รอบ เข็มกิโลเมตรขึ้นมาประมาณ 20 กิโลเมตรนั่นแหละครับ เสียงเครื่องยนต์จะดังวูดเลยนั่นแหละเราจะทำการเปลี่ยนเกียร์นะพี่นะโอเคแต่ตอนนี้ใช้เกียร์
ค่ะ
1 ก่อน เดี๋ยวพอเราเลี้ยวขวาไปสักพักหนึ่งผมจะให้พี่ใช้เกียร์ 2แล้วโอเคเท้าขวาที่เบรกนะครับเอาแตะเบรกนิดนึง
ค่ะ
มีคนอยู่นะระวังนะครับมองแยกทางขวามองแยกทางซ้ายหน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนครึ่งแล้วพี่จังจันหมุนขวาเลย หมุนครับแล้วมองหน้ารถนะครับระวังท่อสีเหลืองด้วย คืนกลับดีโอเคปลอดภัยแล้วก็เติมคันเร่งได้เลยครับ เติมคันเร่งก่อนนะพี่นะเติมไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ ผมเห็นข้างหน้ามีเจ้าหน้าที่เขาทำความสะอาด ถนนอยู่เดี๋ยวพี่นะก็ไปเกียร์หนึ่งก่อนก็ได้นะพี่นะแล้วเดี๋ยวพอโล่งๆหน่อยค่อยไปเกียร์สองนะพี่นะ โอเค เติมคันเร่งไปได้เรื่อยๆเลยครับ
การปฏิบัติกับต่างประเทศไม่เหมือนกันเลย
อืม ก็อาจจะสอนกันคนละลักษณะคนละแนวนะพี่นะ
อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ผู้สอนด้วย ถ้าผู้สอน
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรผู้สอน
รวบลัด
รวดลัดไปหน่อยไม่ละเอียด
เราก็ไม่เข้าใจ
นักเรียนก็จะไม่เข้าใจ
เราเป็นนักใช่เราเป็นนักเรียนเราไม่เข้าใจค่ะ
ใช่ ครับพี่เปิดไฟเลี้ยวขวานะพอเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บพี่ต้องมองกระจกมองข้างด้าน
ค่ะ
ขวาว่ามีใครแซงขวาเราขึ้นมาไหมเพราะว่าตอนนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จริงไฟท้ายก็คือไฟเลี้ยวเราอาจจะเสียเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยวเขาอาจจะแซงขึ้นมาต้องระวังด้วยนะให้หน้ารถออกไปประมาณเท่าไหร่
ขวาค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งครึ่งของถนน
ครึ่งของถนน มองขวาไม่มีมองหน้ามีเอาครึ่งแล้วหมุนเลยหมุนครับแล้วมองหน้ารถไว้ถ้าหน้ารถจะไปเลนที่หนึ่งพี่ต้องหมุนขวาเพิ่มถูกครับเพื่อให้หน้ารถเราเข้ามาอยู่เลนที่
ไม่มีค่ะ สอง
ถูกครับเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเจอถนนสองเลนแบบนี้ต้องอยู่เลน
ค่ะเลนขวาสอง
ขวาคือเลนที่สองเท่านั้นถูกต้องโอเคปลอดภัยแล้วพี่เติมคันเร่งได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะแล้วพอข้างหน้าเราเลี้ยวขวาทางยาวๆเนี่ยผมจะให้พี่ใช้เกียร์สองแล้ว
ค่ะ เกียร์สอง
ใช่โอเคพี่เร่งคันเร่งผมอีกนิดนึงได้ครับ
ถ้าเราเร่งอะเกียร์หนึ่งไว้นานๆเนี่ยคือรถจะไม่เสียเหรอคะ
นานๆถ้า เสียครับถ้าเร่งเกียร์หนึ่งแล้วเสียงของเครื่องยนต์ดังวูดนั่นคือได้รอบและตั้งนานแล้วยังไม่เปลี่ยนเกียร์นะ
ใช่ ใช่ ใช่
นั่นคือหนึ่งคือกินน้ำมัน
ค่ะ ใช่
สองระบบเครื่องยนต์จะเสียเร็ว
ใช่นี่ค่ะนี่
นะครับเพราะ ว่าได้รอบแล้วไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์นะครับก็ให้วูดแค่นิดเดียวพอพอวูดนิดเดียวได้รอบได้20กิโลเมตรได้2,500รอบโดยประมาณนะวูดนิดเดียวก็เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ต่อๆไปได้เลย
ค่ะ
ทุกเกียร์ก็จะโดยประมาณแบบนี้คือรอบของเครื่องยนต์จะขึ้นมาประมาณ 2,500รอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ในความเร็วของแต่ละเกียร์จะต่างกัน เกียร์หนึ่งได้ประมาณโดยประมาณ 20 เกียร์2ก็ 40 เกียร์3 60 เกียร์4 80 เกียร์5ก็ 80 กิโลเมตรขึ้นไป โอเค มองขวา มองหน้า มองซ้าย หน้ารถไปขึ้นถนนพี่จักรจันทร์หมุนขวาเลย หมุนเลยครับ หมุน หมุนอีก โอเค ให้หน้ารถเรามาอยู่เลนที่
เลนสองค่ะ
สองถูกต้องคืนให้ครบ ให้ครบครับดีมากคนละเติมคันเร่งเลยนะ
ค่ะ
ผมจะให้พี่เข้าเกียร์สองแล้วพี่เร่งคันเร่งไปเรื่อยๆเลยอย่าเพิ่งผ่อนนะพี่เร่งไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เร่งคันเร่งได้เลยเร่งอีกครับให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดไอ้วูดเนี่ยเข็มกิโลเมตรจะขึ้นมาเท่าไหร่ 20เข็มรอบจะขึ้นมาประมาณ2กับจุดขาวๆคือ2,500 2,500รอบนะโอเคเร่งนิดนึงครับ
ค่ะ 20ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกได้แล้วเท้าซ้ายเหยียบก่อนเท้าขวายกดีมากจากเกียร์หนึ่งลงมาว่างดันซ้ายครับดันซ้ายไม่ใช่นะเกียร์สี่นั่นเกียร์สี่ ว่างซ้ายลงโอเคเกียร์สองต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
พอเมื่อกี้นี่พี่ไม่ได้ดันซ้ายสุดพอไม่ได้ดันซ้ายสุดดันซ้ายไปนิดเดียวแล้วลงนั่นคือตกมาสี่เลยนะ
ค่ะ
ต้องดันซ้ายสุดติดกำแพงด้านซ้าย
ค่ะ
อันนี้คือเกียร์สองแหละแต่ถ้าบางคนเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่คือผิดเกียร์นะพอปล่อยคลัตช์รถจะสั่นมากๆเลยอาจจะกระตุกดับได้เพราะรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ของเขาเพราะเราถือว่าเราข้ามเกียร์ไปโอเคแต่เบรกนิดนึงก่อน
ค่ะ ค่ะ
มองแยกทางขวามองแยกหน้ารถไปขึ้นถนนพี่หมุนเลยค้างไว้แค่นี้ก่อน
ค่ะ
คือให้ครบให้ครบครับดีมากโอเคปลอดภัยแล้วเท้าซ้ายเหยียบถ้าเท้าซ้ายเหยียบต้องปล่อยให้หมดก่อนนะ
ค่ะ
พี่จักรจันทร์จะกดคันเร่งได้ก็ต่อเมื่อเท้าซ้ายปล่อยออกมาจากแป้นคลัตช์ให้หมด
ค่ะ
เพราะถ้าพี่ปล่อยเท้าซ้ายไม่หมดนั่นหมายว่าพี่ยังตัดกำลังรถเขาอยู่
ค่ะ
เพราะการเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์คือการตัดกำลังของรถปล่อยกำลังของรถ
ค่ะ
จะกดคันเร่งได้ก็ต่อเมื่อปล่อยคลัตช์ให้หมดแล้วถึงกดคันเร่งนะพี่นะ
ค่ะ
โอเคถูกต้องดีมากครับพี่ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวากันอีกนะพี่นะเปิดไฟเลี้ยวขวา
ค่ะ
โอเค แล้วก็พอเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วพี่มองกระจกขวามีใครไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับถูกต้องครับก่อนจะเลี้ยวขวาเท้าขวาตอนนี้ของพี่จักรจันทร์อยู่ที่คันเร่งใช่ไหมเท้าขวาต้องมาอยู่ที่เบรกโอเคกดเบรกนิดนึงก่อน
ค่ะ อยู่ที่เบรก
โอเคมองแยกขวามองแยกซ้ายโอเคแล้วก็หมุนหมุนครับมองหน้ารถระวังท่อด้วย ขึ้นดีมากโอเค เดี๋ยวผมจะให้พี่จักรจันทร์เลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวตรงมอไซค์นะแต่ซอยจะเล็กนิดนึงใช่ใช่เลยมอไซค์นิดนึงจะเป็นซอยใช่
ข้างหน้านี่ใช่ไหมคะ ตรง มอไซค์นั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆเขานั่งกันอยู่ต้องระวังด้วยนะโอเค
ค่ะ
เท้าขวาพี่กดเบรกนิดนึง เท้าซ้ายขึ้นมาวางไว้ที่คลัตช์เพราะถ้าพี่กดเบรกเยอะๆรถจะสั่นพี่ได้เหยียบคลัตช์ไป กดเบรกนิดนึงครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดเลยแล้วหมุน มีรถคันขาวจอดอยู่ด้วยระวังดีครับดีครับเราอาจจะล้ำมาอยู่เลนที่2นิดนึงเพราะต้องหลบรถคันขาวขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีครับคืนให้ครบเลยแล้วก็กลับมาอยู่ซ้ายเหมือนเดิมมองกระจกซ้ายให้พ้นรถคันขาวก่อนดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยพี่อาจจะต้องมาอยู่เลนด้านขวาเพราะว่ามีรถทางซ้ายคันขาวจอดอยู่ใช่ไหมแต่เลนด้านขวาไม่ใช่เลนของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังจังหวะนั้นเผื่อมีรถสวนด้วย
ค่ะ
โอเค <coughs> เดี๋ยวข้างหน้าผมจะให้พี่จักรจันทร์เลี้ยวซ้ายนะเปลี่ยนเป็นเลี้ยวซ้ายบ้าง
ค่ะ
แต่เลี้ยวซ้ายสุดทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราจะเลี้ยวทั้งซ้ายและขวาเลย โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกข้างด้านซ้ายท้ายรถเราพ้นรถคันซ้ายยาง
หมดแล้วค่ะ
พ้นแล้วโอเคเข้าได้ พี่จะเลี้ยวซ้ายพี่จะต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้นพี่จะอยู่เลนขวาไม่ได้เพราะเลนขวาเนี่ยในซอยเนี่ยคือเลนขวาคือเลนที่สวนมาโอเคกดเบรกนิดนึงก่อนกดคลัตช์ลงไปด้วยถ้ากดเบรกเยอะๆรถจะสั่นเหยียบคลัตช์ไว้รถจะไม่กระตุกสั่นแล้วก็ดับตัวโอเคมองขวา
เลนซ้ายใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
มองซ้ายมีไหมเอาหน้ารถแหลมเลยหัวมุมนิดนึงพี่จักรจันทร์หมุนซ้ายเลยครับหมุนซ้ายเลยหมุนครับหมุนต้องหมุนเยอะๆหน่อยหมุนเยอะๆหน่อยเพราะเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยพี่นะเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะต้องอยู่เลนซ้ายนะครับ
เลนซ้ายสุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลนนี้เลยใช่เมื่อกี้เนี่ย หน้ารถเราล้ำไปอยู่เลนที่2อย่างนี้ต้องระวัง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าล้ำไปอยู่เลนที่2เนี่ยมีรถทางตรงมาเนี่ยจะอันตรายกับเราเลยโอเคไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าเรายังไม่เคย
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้คือซ้าย ซ้ายสุดเลย
เลี้ยวซ้ายใช่เลี้ยวซ้ายออกไปแล้วต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้น
เลน
โอเคแตะเบรกนิดนึงก่อนครับพี่โอเคนะแตะเบรกก่อนแล้วก็เหยียบถ้าแตะเบรกแล้วเหยียบคลัตช์ดีครับรถไม่หยุดนะประคองไว้
อ่ะ ค่ะ
ถ้าจะหยุดปล่อยเบรกก่อนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วย มีรถทางซ้ายจอดอยู่ใช่ไหมเพราะนั้นเราเลี้ยวซ้ายเราจะอยู่เลนซ้ายไม่ได้เราต้องอยู่เลนที่2แล้วโอเคพี่ปล่อยคลัตช์มาเบาๆถ้ารถเราหยุดแล้วเราจะออกตัวเป็นเกียร์2ได้นะแต่ต้องมีข้อแม้ว่ารถเราเบาโอเคเหยียบคลัตช์กลับไปใหม่ถ้ารถเร็วเหยียบคลัตช์หมุนเลย
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าให้ถูกต้องที่สุดเลย เวลาเราจะออกตัวต้องออกตัวเป็นเกียร์
หนึ่ง
1โอเคแต่ในบางครั้งบางทีเราอาจจะลืมไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะออกตัวเกียร์2ก็ไม่เป็นไรเป็นครั้งเป็นคราวได้
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีข้อแม้อยู่นิดนึงคือถ้าจะขับออกตัวด้วยเกียร์2เนี่ย รถเราต้องเบาเท่านั้น
ค่ะ
นะครับถ้ารถเราหนักแล้วออกตัวด้วยเกียร์2เนี่ยเกียร์2แรงไม่ค่อยพอเหมือนเกียร์1 ถ้าเราออกตัวด้วยเกียร์2แล้วรถเราหนักเนี่ยอาจจะทำให้รถเรากระตุกดับได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะ
ค่ะ
โอเคครับก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกมองข้างด้าน ซ้ายโอเค
ซ้าย แล้วก็มองขวาซ้าย
แล้วก็พอใกล้จะถึงทางแยกเท้าขวาที่เรากดคันเร่งแตะเบรกนิดนึงเท้าซ้ายขึ้นมาถ้าแตะเบรกเยอะเหยียบคลัตช์ลงไปเพราะการเหยียบคลัตช์เนี่ยรถจะไม่สั่นไม่กระตุกดับแล้วเอามองแยกขวาก่อนมองแยกนะรถแหลมเลยหัวมุมนิดนึงอย่าออกไปเยอะถ้าออกไปเยอะจะไปกินเลนสองโอเคหมดเลยครับพี่เอามองขวาอีกนิดนึงไม่มีนะปล่อยคลัตช์ออกมา
แตะเบรก
ปล่อยคลัตช์เบาๆออกมาดีครับเอาหมุนเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเร็วไปเหยียบคลัตช์ลงไปเหยียบคลัตช์เหยียบเท้าซ้ายการเหยียบคลัตช์ลงไปคือเป็นการตัดกำลังของรถให้รถช้าลง อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นคือถ้าเราเหยียบคลัตช์รถจะเบาลงช้าลงถ้าเราปล่อยคลัตช์รถจะเคลื่อนตัวออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เมื่อเราปล่อยคลัตช์รถเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับรถอาจจะไป ได้ความเร็วแค่ระดับหนึ่งถ้าอยากให้เร็วขึ้นพี่ก็ต้องกดคันเร่ง
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเราต้อง
เนี่ยตอนนี้สมมุตินะตอนนี้ไม่เป็นไรตอนนี้สมมติเท้าซ้ายเท้าขวาพี่วางกับพื้นเลยพี่วางกับพื้นวางกับพื้นเลยนั่นแหละนี่คือเรา
เราต้องเหยียบคลัตช์ไว้ก่อน
ปล่อยให้รถไหลไปเองด้วยเกียร์อะไรครับ
ค่ะ
เกียร์ 2 โดยความเร็วของรถจะไปอยู่แค่นี้
เกียร์สอง ค่ะ
แต่ถ้าพี่อยากให้เร็วขึ้นพี่ก็ต้องเติมคันเร่งโอเคเติมคันเร่งครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะ
คันเร่งอ่ะ
โอเคพอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายพี่จักรจังก็ต้องมองกระจกมองข้างด้าน
ข้างซ้ายค่ะ
ใช่ว่ามีมอไซค์แทรกขึ้นมาไหมโอเคก่อนจะเลี้ยวเท้าขวาควรมาวางไว้ที่
ค่ะเบรกค่ะ
เบรกถ้าวางแล้วยังเร็วอยู่กดเบรกนิดนึงกดเบรกก่อนถ้ากดเบรกแล้วรถยังเร็วอยู่เหยียบคลัตช์ลงไปโอเคหมุนเลยครับเพราะถ้าเหยียบเบรกอย่างเดียว เยอะเยอะลงไปรถสั่นกระตุกอาจจะดับได้เลย
ค่ะ
การเหยียบคลัตช์คือการป้องกันไม่ให้รถสั่นกระตุกดับนะ
ก็ค่อยๆค่ะ
ค่อยๆคืนมาโอเคให้อยู่เลนซ้ายถูกต้องเลย
ค่อยๆปล่อยค่ะ ค่ะ
พอปลอดภัยแล้วเติมคันเร่งเลี้ยวซ้ายออกมาแล้วต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะเคยเห็นป้ายที่อยู่ตรงทางแยกที่เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด นะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้ก็จริงแต่ต้องดูให้ปลอดภัยก่อนนะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจะผ่านไปได้เลยไหมโดยที่ไม่ต้องสังเกตใครไม่ได้นะพี่นะ <laughs> อันตรายมาก นั้นจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดออกไปได้ก็ต้องดูให้ปลอดภัยก่อนถ้าเห็นว่ารถคันฝั่งตรงข้ามที่เขา
ค่ะ
จะเลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยเห็นว่ามาเร็วก็ให้ เขาเลี้ยวเข้าไปก่อน ให้เห็นในระยะที่เราเลี้ยวแล้วปลอดภัยนั่นแหละเราถึงจะเลี้ยวซ้ายออกไปได้นะโอเคแต่เบรกนิดนึงดีครับแล้วเหยียบคลัตช์ตามดีมากมองกระจกซ้ายไม่มีใครมองแยกขวา โอเคหน้ารถแหลมนิดเดียวเอาได้แล้วหมุนเลยครับหมุนเอามองขวาซ้ำอีกทีดีครับเหยียบคลัตช์ไปนิดนึง เลี้ยวซ้ายมาต้องอยู่เลนไหน
อยู่เลนซ้ายค่ะ
อยู่เลนซ้ายเท่านั้นถูกต้องเลี้ยวซ้ายออกมาพลุดไปอยู่เลนขวาเลยได้ไหมไม่ได้เพราะเลนขวาไม่ใช่เลนของเราเลนขวาเป็นเลนของทางตรงมา
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยวแล้วล้ำไปเลนขวาทางตรงมาชนเรานี่เราก็ผิดเลยนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเลี้ยวซอยบนตามคันเขียวเราไป โอเค ตอนนี้คลัตช์ปล่อยหมดแล้วดีครับถ้าเป็นมือใหม่นะครับในเรื่องของการเหยียบคลัตช์ยังไม่ไวพอไม่ทันพอเนี่ย เท้าซ้ายเนี่ยควรจะวางไว้ที่แป้นคลัตช์ พี่ลองวางดูเท้าซ้ายวางไว้ที่แป้นคลัตช์ดูเนี่ยผมอยากจะให้ทำแบบนี้อันนี้คือถ้ามือใหม่นะถ้าการเหยียบคลัตช์ไม่ทันเนี่ยเท้าซ้ายวางไว้ที่แป้นคลัตช์เพราะถ้ามีอะไรเราเหยียบคลัตช์ลงไปทัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเราเหยียบคลัตช์ไม่ทันรถกระตุกดับแต่ถ้าใครที่เก่งแล้วชำนาญแล้วโอเควางกับพื้นเท้าซ้ายพี่วางกับพื้นวางได้ เพราะเราเก่งแล้วเราชำนาญแล้วเราสามารถทำได้ไวแล้ว
ไปไหนคะเนี่ย
เราวางกับพื้นเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโอเคมองกระจกมองข้างโอเคแต่เบรกนิดนึงเอามองแยกขวา
โอ้ย
อันนี้ปิดผิดก็ไม่เป็นไรเอาหมุนก่อนหมุนก่อน
อืม
โอเคเลี้ยวซ้ายมาต้องอยู่เลนที่เท่าไหร่
เลนที่สอง
ที่2 เพราะว่าเลนซ้ายมีรถคันนี้มาจอดตรงหัวมุมโอเค
มีรถค่ะ
ตอนนี้ ที่ปัดน้ำฝนค้างอยู่พี่ตีตัวนี้ขึ้นไปทีแล้วปล่อยตีขึ้นแล้วปล่อยเลยโอเคไม่ตีขึ้นครับตีขึ้นให้สุดให้สุด แล้วปล่อยโอเคเมื่อกี้ การปัดน้ำฝนค้างอยู่
ค่ะ
ลงไปยังไม่สุดนะพี่นะพี่อาจจะสับสนนิดนึงเพราะพี่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกขับพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมพวงมาลัยซ้าย
ใช่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของไฟเลี้ยว
ใช่
ฝั่งด้านนู้นจะเป็นฝั่งของที่ปัดน้ำฝนใช่ไหมโอเคอาจจะสับสนบ้างไม่เป็นไรพี่
ใช่
ค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรพี่ค่อยๆปรับไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้ามา เลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
แต่เบรกมองค่ะ
แต่เบรก ถูกต้องแต่เบรกแล้วเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์กันลงไปเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ด้วยกันไม่ให้กระตุกดับโอเค ถ้าตอนนี้ถ้าเท้าซ้ายพี่เหยียบคลัตช์นะพี่เผลอตกใจไปเหยียบคันเร่งนะรถก็จะไม่พุ่ง พอเราเหยียบคลัตช์ตัดกำลังของรถละ นะครับหลายคนเลย
ค่ะ
เผลอเหยียบผิดไปเหยียบคันเร่งรถพุ่งไปฝั่งตรงข้ามอันตรายเพราะว่าไม่ได้เหยียบคลัตช์กันไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วก่อนที่จะเลี้ยวเท้าขวาควรจะวางไว้ที่แป้นเบรกและให้รถไหลประคองไปก่อน
ค่ะ
ปลอดภัยเท่านั้นแหละถึงจะตวัดไปที่คันเร่งได้โอเคเดี๋ยวเราสุดทางเราเลี้ยวซ้ายใหม่
ค่ะ
สุดทางนู้นนะ
อ๋อทาง
โอเคทางนู้นเลยครับสุดทางตรงกำแพงสีขาวๆนะ
อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้ถ้าระยะทางยังไกลๆอยู่พี่จักรจันทร์อาจจะเติมคันเร่งลงไปนิดหนึ่งได้
ใช่
โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายถูกต้อง แล้วก็ก่อนจะเลี้ยวมองกระจกมองข้างทุกครั้งนะพี่นะ
ค่ะ
ควรจะมองทุกครั้งเลยเพราะบางครั้งเนี่ย จากเดิมแรกๆเรามองครั้งที่หนึ่งอาจจะยังไม่มีมอเตอร์ไซค์แทรกพอเราจะเลี้ยวมอเตอร์ไซค์แทรกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเบียดมอเตอร์ไซค์ได้ถ้าเขาแทรกขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ระวังเราเราก็ต้องระวังเขา
ค่ะ
โอเค คืนนี้ครบ ครบเลยดีมากครับไปต่อเลยโอเค สุดทางเราจะเลี้ยวใหม่นะตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์จอดขวางเราอยู่ใช่ไหมพี่มองกระจกขวาก่อนพี่มองกระจกขวาก่อนแล้วก็ขยับรถออกไป
ค่ะ
แต่ถ้าจะเปิดสัญญาณไฟด้วยก็จะดีนะ
ค่ะ
คือเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของรถพี่จะเข้าซ้ายพี่มองกระจกซ้ายก่อนเพราะเมื่อกี้เราหลบมอเตอร์ไซค์ไปเลนขวาใช่ไหมพอเราหลบแล้วเราก็ต้องกลับมาเลนของเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ ค่ะ
งั้นก่อนที่จะเปลี่ยนตำแหน่งรถไม่ว่าจะไปทางขวาหรือเป็นทางซ้ายก็ต้องมองกระจกข้างทุกครั้ง
ค่ะ
และให้สัญญาณไฟด้วยก็จะดีให้ข้างหลังเขารู้ว่าเราจะเป็นตำแหน่งของรถนะเขาจะได้ระวังเราด้วยและเราก็ต้องระวังเขาด้วยนะพี่นะโอเค
ค่ะ ค่ะ
เอาละเลี้ยวซ้ายมาต้องอยู่เลน ซ้ายเท่านั้นดีมาโอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่ออกไปอยู่เลนขวามองกระจกขวาก่อนเปิดสัญญาณไฟด้วยนึกข้างนู้นจะมองขวาขวาว่างไหม
ซ้ายค่ะ ว่างค่ะ
เอาไปอยู่เลนขวาเลยถูกต้อง เลนขวาจะได้ไม่หลังคาจะได้ไม่ติด ใบไม้กิ่งไม้
ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่อยู่เลนขวาใช่ไหม
ค่ะ
แต่แยกข้างหน้าผมจะให้พี่เลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายที่เดิมนั่นแหละแต่ถ้าพี่จะเลี้ยวซ้ายพี่จะอยู่เลนขวาเลนนี้เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะผิดนะโอเคพี่เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ต้องมองกระจกซ้ายก่อนแล้วก็กลับเข้าไปอยู่เลนซ้ายอันนี้คือที่ถูกต้องเลย ที่ถูกต้องเลยจะเลี้ยวซ้ายต้องกลับมาอยู่เลน
ซ้าย
ซ้ายเว้นแต่ว่าเขาให้เลี้ยวได้2เลนทั้งเลนซ้ายและเลนขวาแต่สำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าอยู่เลนซ้ายดีกว่าเพราะเลนขวาถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเป็นเลนที่เร็วเปลี่ยนไปทิศไม่เป็นไรพี่เอาหมุนเลยหมุน
ค่ะ ค่ะ อ้าวเอาอีกแล้ว
ปล่อยคลัตช์เบาๆทีเดียวนะ แต่ถ้าปล่อยคลัตช์รถเร็วพี่ต้องเหยียบคลัตช์รถกลับไปใหม่เหยียบคลัตช์กลับไปใหม่เหยียบคลัตช์กลับไปใหม่เพื่อดึงให้รถช้าลงโอเคดีมากเลี้ยวซ้ายมาอยู่เลนซ้ายโอเคข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์ขวางทำยังไงเอ่ย
ค่ะ
มองกระจกมองข้างด้านขวาด้วยโอเคเปลี่ยนไปอยู่เลนขวา
มองกระจก ค่ะ
โอเค อย่างที่ผมบอกไปก่อนจะเปลี่ยนตำแหน่งของรถต้องมองกระจกด้านที่เราเปลี่ยนตำแหน่งไปและต้องเปิดสัญญาณไฟให้ข้างหลังเขารู้ด้วยดีมากครับพี่
ค่ะ ค่ะ
มีกิ้งกือพี่มีเห็นกิ้งกือนะ
ว้าย
นี่ลบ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 
จะหลบกิ้งกือ
นี่เมื่อกี้เห็นมีกิ้งกือเห็นไหมตาผมไวไหมอ่ะ รับรองรับ นักเรียนหลายคนเลยมองไม่ค่อยออกว่ามีอะไรที่เลื้อยคลานอยู่ข้างหน้าไหมนะไม่ว่าจะกบเขียดกิ้งกือนะพี่นะต้องระวังน้องด้วยเผื่อไปทับน้องเขา
ค่ะ
ตาต้องไวครูสอนขับรถยนต์ตาต้องไวไหม
ค่ะไว้ค่ะ
ไวเลยนะไวเลยโอเคอ้าวหมุน เลี้ยวซ้ายมาต้องอยู่เลนซ้ายปล่อยคลัตช์เบาๆถ้ารถไม่มีแรงโอเคถ้าเร็วไปเหยียบคลัตช์ลงไป เหยียบคลัตช์ลงไปเพื่อตัดกำลังของรถดีมากดีมากโอเคเยี่ยมเลยปล่อยคลัตช์ก่อนปลอดภัยและกดคันเร่งได้ ดีมากเลยครับ เป็นไงครูป๊อกสอนเป็นไง
ค่ะละเอียดค่ะ
ดีไหม
ดีมากละเอียด
ดีมากเลยใช่ไหม
กดเข้า YouTube แล้วมันก็จะขึ้น
ซึ่ง
TikTok ไปด้วยนะคะ
ใช่แล้วเวลาดูคลิปหลายคนเลยคุณครูสอนขับยนต์ทุกคนก็สอนดีหมดนะแต่ทำไมถึงมาเลือกครูป๊อก
อืม ใช่ ก็คือดูทฤษฎีแล้วก็ด้านปฏิบัติอะไรอะครูป๊อกเขาจะละเอียดมากกว่าคนอื่นนะคะ เราก็เลยขอเลือกครูป๊อกดีกว่า
อืม อ๋อ
เพราะว่า เรา แบบอะไรคือ มันแน่นกว่านะคะ
คือเท่าที่ดูจากคลิป
ใช่
TikTok และ YouTube
ใช่มัน
เห็นแบบนั้น
ใช่มันแน่นอะคือรายละเอียดของครูป๊อกจะอธิบายแบบตั้งแต่คือยังไงอะคือเริ่มต้น
ครับ
เริ่มต้นจนถึงตอนขับสตาร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือวิธีการสอนนี่คือไล่เรียงลำดับเลย
ค่ะใช่ ใช่ไล่เรียงไปเลยค่ะ
แล้ว ก็สอนก็ค่อนข้างโอเคเลย
ใช่ คือ ง่ายๆพูดง่ายๆอะขั้นพื้นฐานนะคะพื้นฐานจนถึงแบบ
อืม
จนออกตัวรถได้
ออกถนน ออกถนนออกตัวรถเลยโอเคก็เลยสนใจที่จะเรียนกับครูป๊อกเนาะก็ขอบคุณครับพี่จักรจันทร์ที่มาเรียนกับครูป๊อกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะคือก็ขอบคุณครูป๊อกมากที่ว่ามีเวลาว่างให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืม เลี้ยวซ้ายต้องอยู่เลนซ้ายเหยียบคลัตช์ลงไปนิดนึงถ้ารถเร็วถูกต้องเพราะเกียร์สองรถจะเร็วหน่อยพอรถเร็วรถอาจจะพุ่งไปหน่อยถ้ารถพุ่งบังคับรถยากก็ต้องเหยียบคลัตช์กลับลงไปโอเค
ค่ะ เหยียบคลัตช์กลับค่ะ
โอเคเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูป๊อกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ